หัวหน้าสาขึ้นไปแล้วพี่น้องลงมามื้อนี้มาเฮ็ดงานมื้อแรกครับ น้ำหนักเกิน เอาออกตักหนึ่งครับ หัวหน้าสาครเฮา คุมเข้มเลย เฮ็ดงานมื้อแรกพี่น้อง เปิดงานหลังจากหยุดปีใหม่ไป น้ำหนักเกิน กำลังใส่พอดีเราลงมาครับเราใส่ก่อน ตากออกไปแล้ว เทออก มือกุ้งกีนี่มือใหญ่ตักได้หลาย ใส่บ่เกินห้าสิบพี่น้องใส่บ่เกินห้าสิบทั้งรถทั้งหิน ไม่เกินห้าสิบตัน จวดคือเก่าพี่น้องจวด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 ไปแล้วหัวหน้าสาคอน สีเที่ยงละใกล้สีเที่ยงละพี่น้อง อ้าวสามแปดก็ลงมาอีกแล้วเกินอีกว่านี่ ใส่ไปก่อนหันไปหนึ่งหัน ออกก่อนเที่ยงพี่น้องมื้อนี้ จวดจัดจวดจัดแดดดีบรรยากาศน้ำยืน